เดินทาง เบิ่งธรรมชาติ แก้งเนาะ งานอันนี้ให้เงาหัน ลุยลุยลุยเล่น โอ้ ไวแท้เว้ย ล้มได้เฮ้ย ทีมงานทางหลังเดี๋ยวลงพร้อมเดียว เทียบเลย คอยลง หมื่นได้เหรอ มาแต่ไสนี่ โอ้โหแล่นเลยประเทศ จะได้มาขี่เรือตัวนี้ต่ออีก จากได้จากได้ มาไว้ทางนี่เมื่อยว่าทางนี่
บ่บ่บ่ธรรมดา
พลาดนั่นเหนียวเนาะ
มึงแม่นี่เบิดกระตุกกุนนี่
อืม
กดตั้ง
เข้าหลายรถใหญ่บ่พลาดอันนั้นล่ะ อืม อืม นี่อะไรที่ดิน มันคำชีวา เนาะ มาฮอดนี้ก็ได้ลงเรือขี่เรือนี้ต่อไปเลยนี่เชี่ยวชาญเพิ่นเฮ็ด ชายชายทางชาย เออเพิ่นมาร่วมขบวนการนำการเดินย่าง
การเดินย่าง มึงเว้าได้ไดในการเดินย่าง
โอ้ มันเมื่อยมันเมื่อยมันเมื่อยมาบ่อย่างนี้ เอาเราเตรียมโซ่อยู่ดิโซ่ตะคืนนะผม วานนี้แม่นท้องท้อง โซ่บ่สบาย นอนเลยเนาะพระลานหิน หรือว่าอ้อยเมียบางเทื่อเป็นนิสัยบ่นึงนะ
น้ำยา
เออ เออทีมงานเพิ่นกำลังมา เออ เอาหมู่จอบอยู่บัดนี้
อ่ามันยังอะไรบ้าง นะห้าศูนย์
เพิ่นท่าเรือ ท่าเรือมารับ
นะเจ็บ
กระแจ
เจ็บ
เฮ้ย กระแจกระแจ
เบ๊ เบ๊กระเจ็บ เล็กช้ากระเจ็บ
และควายและควายกระแจ
เล็กควายอีกควายกระเจ็บอีก
คือกูกินแล้วตกใจกูนะ
เด็กเบื่อดิ
ปลอดภัย
สองขา
นี่คือการรอคอยเนาะเป็นการรอคอยท่าเรือ อันนี้ธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติ โมเมนต์เฮือเต็มก่อนบ่จักก็จะเมื่อส่งพวกนั้นจังมาหาเฮาอยู่ร่างกาย
นี่นะ แล้ว เฮ้เฮาก็มีแล้วก็กิน มือนี้ เข้าก็มีเออเข้ากินมากินนี่ก่อน แกไข่ โอ้โหมันก็กลายไป เล่าเด้ย่างสิเล่าเด้
ย่างได้บ่ย่างไปทางนี้
ใครมีของกินเอามายอมให้เรา
เข้าไป บัดไซมานั่งพี่กูสัมภาษณ์นะ ผู้ก็พูดมันนั่งนิ่ง
ไข่อีกแล้ว ขึ้นฟ้าเฮือก็ยังเห็นกินไข่อยู่พวกนี้เฮ็ดอะไรเดี๋ยวนี้ แบ่งปันไข่กัน
มีบ่
กินข้าวกับยัง
ไข่แล้ว
ไข่อีกแล้วโอ้ยกินไข่เบิดปีพวกนี้ ตายตายตายกินแต่ไข่มาดิ กินข้าวกับยังสาวดิ ฮะ สาวดินะกินข้าวกับยังเชิงมึงดู ไข่อีกแล้วโอ้ยไปใส่ไปแต่ไข่
ขนาดไข่แพง
ขึ้นเรือมาจะกินไข่พี่น้องเอ้ย
ข้าบอกว่ามันลาดตะเวนตลอด กูตะกายทาง
อืม จอดเม็ดขึ้น
ภาค
ด้วยเพชรวานเอาลงตลอดอย่าง
เดี๋ยวจะคือไอ้น้อยนี่ทนเนาะ เอาเพมัดหัว
เย็นหัวอยู่บ่ คือเนี่ย
ไป อยากเข้าห้องน้ำ เมื่อเมื่อรีบซื้อนี่บ่หัวกู
โอ้ย
เริ่มขึ้นเรียนแล้วเรียนแล้ว
เป็นว่าเราก็ต้องได้แท้
ใช่ เด้ด่าน
เออฮอดแล้วนี่
เก้าหกเก้าหกเก้าหกเรียบร้อย
เอาแม่หนึ่งหกแม่หนึ่งหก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 หนึ่งห้า
ปั๊บปั๊บมาแล้วบัดนี้
ว่าคันหนึ่งหกเขาก็ได้พันกีบได้
เพราะคนเตือนมาแล้วว่าผู้ได้ชื่อร้ายกูหมดแล้วผู้นั้นแล้วอ่ะ
เออ
เซ็งแท้
เจ็ดสิบพันหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหก
ตามในตอนต่อไปพี่น้องรับชมกันต่อ